ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับการติดตั้งนะครับในเรื่องของ เครื่องเล่นเดิมนะครับ ลูกค้าก็ทำการติดตั้งมาแล้วนะครับ ก็เป็นจอ7นิ้ว นะครับ โอเคนะครับลูกค้าก็นะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นจอ9นิ้วนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูครับ นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น จอ9นิ้วนะครับ หน้ากากใหม่นะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับโอเคนะครับ จะเป็นหน้าตานะครับ โอเคครับสามารถดู YouTube ดูแมปได้ นะครับ สามารถ เสียบสาย USB นะครับนี่นะครับ
ไม่เพราะไม่เพราะ
โอเคนะครับ ก็มีแอป Cinema Netflix นะครับ
อยู่ 4,500 5 นิ้ว
สามารถเอาไว้ดูนะครับ เวลาขับรถหรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัด ไปเที่ยวอย่างเงี้ยครับ ก็นับเป็นสื่อความบันเทิงยุคโซเชียลนะครับ ยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องมี นะครับ ผมพามาฟังเสียงนิดนึงนะครับ
รู้อยู่แล้ววันไหนก็ได้ ผมไม่กลัวลูกค้าผมหนีไปหรอกผมก็มาเขามาเขาก็รู้ว่าเรา อยากอธิบายให้ฟังประมาณนี้
นี่นะครับ
สบายขับไปพี่อารมณ์ดีขับไปสบายใจก็โอเค
ประมาณนี้นะครับ เอาไว้ฟังเวลาเดินทางนะครับ
ไอ้ปรับแสงก็อยู่ข้างบนนี่เราสไลด์ลงมา
นะครับ ก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android ก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับ 0991944289 ครับ สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Toyota Hilux Vigo มาทำการเปลี่ยนในเรื่องของเครื่องเล่น นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงนะครับ เนื่องจาก เครื่องเสียงไม่ดังนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็จะเป็นจอ นี้จะเป็นจอ 9 นิ้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ที่ติดตั้งมาก็จะเป็น 7 นิ้วอยู่นะครับ ก็จอของเราก็สามารถดู YouTube ดูแมปนะครับผมแล้วก็ เล่นโซเชียลสื่อต่างๆ ดูหนังฟังเพลงนะครับ เวลารถติดนะครับหรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับแบบนี้นะครับก็ช่วยได้นะครับโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดาครับไม่มี control พวงมาลัยนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวนะครับมาดูบรรยากาศนะครับ การติดตั้งเครื่องเล่น Android ของ นะครับ Toyota Hilux Vigo คันนี้กันครับ